ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนคือเก่าพี่น้องเอ้ย กำลังขากลับ ก็เลย พาทีมงานพี่น้องเอ้ยแวะกินข้าวก่อนสดน้ำร้อนๆสักบาทก่อน บ่รีบ่ไหวพี่น้องเอ้ยนอนอยู่ในรถหั่นเนาะ แวะ สดก๋วยเตี๋ยวร้อนๆก่อนกลับบ้านก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลวกปากลวกคอเนาะ โธ่ นี่บ่นั่งอยู่บ่ประธานป้อม นั่ง สบายดีเด้อเนาะ โดยสบายดีน้องโม ไป
จากแต่ช่วงเทศกาลบุญกฐิน
นั่งนี่ก็ได้หรอก
ช่วงเช้าตำบลประสงค์
นั่งนี่
ตะกั่วทุ่งจังหวัด
นั่ง
เปิดบ้านให้เยาวชนในหมู่บ้านเข้ามาฝึกซ้อมเพื่อขึ้นชกหารายได้พิเศษ
ฮะ
แล้วนะคะแต่ว่าสภาพอากาศโดยทั่วไปก็ยังร้อนอยู่เลยค่ะและเพื่อเป็นการคลาย
ครับ โอ้ เดี๋ยวนี้เสียบ
ร้อนใจของความล่าช้าในการเดินทางมาเยือนของลมหนาววันนี้ที่ทั่วไทยเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับแหล่งท่องเที่ยวอย่างทุ่งปอเทืองที่รอให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชมความงามในช่วงหน้าหนาวกันไว้ก่อนค่ะซึ่งแห่งนี้มีเนื้อที่อยู่ประมาณ50
ๆนี่ เอา
ไร่อยู่ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัด
เรียกว่า น้ำตกฉบาดจะว่าแซ่บจังเนาะ
ทุ่งปอเทืองที่ไร่ธรรมชัยเนื้อที่ประมาณ50 ไร่ของนายประจักษ์ธรรมชัยที่บ้านน้ำ
ตกไอ้ข้าวเหนียวนี่บ่
อืม
วิ่งอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์
มีบ่
มีกันนะลาบก้อย
ลองเบิ่งบ่
และก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไป
ลองว่าแซ่บ
อืม
ถ่ายรูปบ้างแล้วค่ะ และนอกจากต้นปอเทืองแล้วพี่ประจักษ์ก็ยังปลูกไม้ดอกอื่นๆอีกหลายชนิดเลยค่ะเพื่อให้
บริสวงเนาะ
เปลี่ยนถ่ายรูปได้ไม่ซ้ำกันไม่ว่าจะเป็นดอกคอสมอส
เอาลาบ
ดอกทานตะวันและก็
เนื้อสุกครับ ครับผมแล้วก็
สำหรับปีนี้เป็นปีที่8แล้วค่ะ
มีข้าวสวยด้วยเนาะ
ต้นปอเทืองเพราะเห็นว่าได้
โอเคเอาข้าวสวยดีกว่า
อย่างแรกเลยก็คือการปรับปรุงบำรุงดินในช่วงที่
ขมครับ
จากการปลูกข้าวโพดอาหาร
น้องมั่วยังนะ
และอย่างที่สองก็คือเป็นการยอดสร้าง
ฮะ ก๋วยเตี๋ยว
เที่ยวเพื่อให้คนในชุมชน
เอาเส้นหมี่บ่เส้น
รวมไปถึงนักท่องเที่ยวจากจังหวัดใกล้เคียงได้เข้าไปเที่ยวไปพักผ่อน
โอเค
และในช่วงที่ต้นปอเทืองออกดอกก็จะไม่มีการใช้
เอาเส้นหมี่ขาวหนึ่ง
เลยค่ะเพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ปลอดภัยจริงๆและในปีนี้ก็ยังได้ลงทุนจัด
แล้วก็ เอายังประตูน ฮะ เกาเหลา
ใหม่ให้นัก
เกาเหลาข้าวสวยถ้วยหนึ่ง
ด้วยล่ะค่ะ
ก็สั่งบอลลูนมาติดในสวนดอกไม้ แล้วก็เป็นไฟด้านบน
แล้วก็เกาเหลาเป็นสองถ้วยเลยครับผม
เล็กๆน้อยๆครับ
เกาเหลาอันน่ะน้ำตก
ดอกปอเทืองเนี่ยจะบานเต็มที่ประมาณ เดือนไหนครับ
มีขาวของใคร บะบุญครับผมครับผม แต่แซ่บเนาะ สดร้อนๆเรียกว่าลวกปากพี่น้องเลย
ส่วนที่ตลาดนัดเกาะหมีที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็มี
อ๋อน้องโมกินแน่นอนเลยดีเนาะ
ขนมรถไฟด้วยค่ะซึ่งเป็นขนมหากินยากมีลักษณะภายนอก
เอาพี่น้องเลยเนาะ
ชื่อสนามบินกว่า
บ่เตียงสร้างอันนี้สร้าง เกาเหลา
นายเอกลักษณ์สุนพันธ์หรือว่าควานเอสเจ้าของแผงบอกว่าได้สูตร
กินกินกิน กินเดินทางบ่รีบ่ไหวพี่น้องเลย
แล้วก็นำมาดัดแปลงเพียงเล็กๆน้อยๆแต่ก็เลือกใช้วัตถุดิบ
นอนอยู่ในรถพู้นเนาะ เกาเหลาหมูครับผม
ให้มีการปรับขึ้นราคาสินค้าค่ะเพราะว่าเห็นใจลูกค้าที่เหนื่อย
เอาประตู
ส่วนกลุ่มชาวไทยเชื้อสายมอญลุ่มน้ำแม่กลองก็ได้มารวมตัวกันที่ศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมวังนครชุมอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะเพื่อทำโล่หรือว่าธงตะขาบเตรียมถวายตามวัดต่างๆในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำแม่กลองและจังหวัดใกล้เคียงเพื่อเป็นพุทธบูชา
เอา กินบ่ ลาบลาบลาบ
ในช่วงเทศกาลงานกฐินค่ะ
โธ่
โน่หรือว่าธงตะขาบเป็นสัญลักษณ์ของการจัดงานมงคลของชาวมอญค่ะเพราะว่าจะนิยมทำกันเพื่อนำไปใช้ร่วมประกอบพิธีทางศาสนาและงานสำคัญต่างๆโดยเฉพาะในงานบุญกฐินซึ่งเป็นงานบุญที่เชื่อกันว่าจะได้
เอาครับผมขอบคุณครับ แล้วก็เกาเหลาด้วยเนาะ
เกาเหลาสองใช่ไหม
อานิสงส์กระตุ้นแรงกล้าและนิยมจัดงานฉลองและประกอบพิธีกรานกฐินกันอย่างยิ่งใหญ่
จ้าจ้าจ้า สดน้ำร้อนๆหน่อย
สำหรับการทำธงตะขาบชาวบ้านก็จะนำเอาผ้าลายไทยสีสันสดใสขนาดหน้ากว้างประมาณสัก30 เซนติเมตรยาวประมาณ1.5 เมตรถึง 2 เมตรแล้ววางขวางธงเป็นช่องๆเพื่อถ่วงน้ำหนักให้ธงทิ้งตัวจะได้ไม่ปลิวสะบัดซึ่งปัจจุบันได้ปรับเปลี่ยนวัสดุที่มีสีสันสวยงามมาใช้ในการแบ่งช่องธงโดยการใช้ฟิวเจอร์บอร์ดแทนค่ะและขอบทั้งสองข้างก็ประดับด้วยบัวลูกปัดดอกรักและพู่ไหมกลมให้มีความสวยงามและก็นำไปแขวนประดับตามสถานที่จัดพิธี
กินมาตุน เนี่ยลาบเนี่ย บาบุญ
แต่ถ้าหากว่านำไปติดหรือว่าแขวนเข้ากับเสาไม้ก็จะเรียกกันว่าหางหงธงตะขาบสำหรับนำไปถือในขบวนแห่ค่ะ
อิ่มก็ช่างข้าวเหนียวมาใส่ บ่เตียงบ่กินข้าวเหนียวหรอกเพราะว่าขับรถพี่น้องเอ้ย อย่ามันง่วง กินกินกิน แต่ไหวบ่ไหวก็แวะหาหมอได้
หงส์ที่ขึ้นข้างบนนะคะเราก็จะเรียก หางหงส์
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวก่อน
เอ๊ะ
เบิดมื้อเบิดคืนบ่กินข้าวก็ต้องคืนนี่คือตะวานนี่พี่น้องเอ้ย
ที่เราใช้หางหงส์
มื้อนี้ก็บ่าย 3 โมงแล้วมื้อนี้ก็ได้หาก็สิได้กิน
ธงตะขาบนะคะเราใช้ในโอกาส
เพราะ
ถ้าหางหงส์เราจะใช้ช่วงเทศกาลสงกรานต์
พอมีแฮงขับรถกลับบ้านกลับเมืองพี่น้องเอ้ย
แต่ถ้าอย่างนี้ธงตะขาบนี้เราก็ใช้ตามงานต่างๆงานมงคลต่างๆหรืองานที่เป็นเขาจัด การเดินขบวนเราก็จะใช้
ปากบ่ค่อยมีรสชาติเนาะ
ธงนี้ค่ะหลากสีแล้วทำให้สวยงามเราแห่ก็จะเห็น
แม่น กินได้ส้มนะใครแน่
ธงลงมาใช่ไหมคะเขาจะเสียบไม้สูงค่ะแล้วก็จะถือเดินเราก็จะเห็นแบบเป็นออกจากขบวนอะพอเรามองขึ้นมาเราก็จะเห็นธงโล่ของเรา
สาเหตุที่ชาวบ้านเรียกธงชนิดนี้ว่าธงตะขาบก็เพราะว่ามีลักษณะเป็นปล้องคล้ายกับตัวตะขาบรวมไปถึงยังเป็นการแสดงออกถึงความรักความสามัคคีของชาวบ้านที่มาช่วยกันทำธงเหมือนกับขาของตะขาบที่ช่วยกันเดินไปข้างหน้าอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะซึ่งเมื่อก่อนโน่จะทำจากผ้าขาวบางและทำกันอย่างเรียบง่ายแต่เนื่องจากปัจจุบันมีวัสดุที่มีความสวยงาม
บ่ไข้ขึ้นบ่ตูน ไข้ขึ้นอยู่บ่
ได้ยาเจ้าแหละเป็นได้กินไข้ในหน่อยนึง
มากมายให้เลือกใช้ ชาวมอญก็เลยนำมาดัดแปลง
บ่
บ่พ่อเอาคลินิกแวะก่อนนะ
ใช้ในการทำโน่หรือธงตะขาบเพื่อให้เกิดความงามตามความศรัทธา
แต่จะพยานยาเจ้าไปเรื่อยน่ะ
และพอเสร็จสิ้นพิธีแล้วชาวบ้านที่ต้องการโน่หรือธงตะขาบก็จะขอบูชาจากทางวัดนำไปแขวนประดับที่บ้านต่อเพราะถือเป็นของมงคลที่จะทำให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองค่ะ
ตัว
ในงานบุญกฐินของชาวมอญก็ถือเป็นงานสำคัญอีกงานหนึ่งนะคะที่ชาวมอญจะได้ทำสำรับ
ทั้งเรือได้บ่บุญบ่ ใครเนี่ย
ไปอยู่
กับข้าวของชาวมอญเพื่อจัดเป็นภัตตาหารถวายพระค่ะหลักๆก็จะเป็นแกงมอญแกงมัสมั่นส่วนของหวานก็จะมี
แล้วก็ที่เรื่องข้างล่าง โอ้วันสิมาตอนไหนแบบ ไงนะ
ไปครับไปเบิดนี่เบิดแล้วพี่น้องไปเดินทางต่อไปแล้ว
ขนม คุณผู้ชมคะกีฬามวยไทยไม่ได้มีความสำคัญเฉพาะในด้านการกีฬาหรือว่าเป็นศิลปะการต่อสู้ประจำชาติไทยของเราเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังมีความสำคัญในด้านเศรษฐกิจครัวเรือนอีกด้วยค่ะเพราะว่านักกีฬามวยส่วนใหญ่ก็มาจากครอบครัวที่มีฐานะยากจนที่ต้องการหาเงินส่งเสียทางบ้านและนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้นักมวยชาวตำบลกระโสมอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาคนหนึ่งเปิดบ้านตัวเองเพื่อที่จะให้เยาวชนในหมู่บ้านได้เข้ามาฝึกซ้อมมวยค่ะ
ครับผม
พอกลับมาฟิตซ้อมตัวเองที่บ้านอยู่ที่บ้านเขาเปาะตำบลกระโสมอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาเพื่อจะได้กลับคืนสังเวียนอีกครั้ง
ผมลำพี่น้องเลย
หลังจากที่ผ่านพ้นจากการควบคุมโรคโควิด -19 นายจักรีนายาวนักมวยไทยอาชีพวัย 30 ปี
ปลาตัวแสบคอเจ้าบาด
ก็ได้ชักชวนหลาน ฝึกซ้อมด้วยกันค่ะเพื่อจะได้มีโอกาสไปขึ้นชกทำให้มีเด็กๆในหมู่บ้านอีกหลายคนมาขอฝึกซ้อมด้วย
ครับผม
จนวันนี้บ้านของจักรีก็เป็นเหมือนกับค่ายมวย
ขอบคุณครับผม จ้าครบแล้วครับขอบคุณครับผม
ไปแล้วล่ะค่ะ รูปแบบการฝึกซ้อมก็จะถูกกำหนดไว้ชัดเจนค่ะเริ่มจากการวิ่งหลังเลิกเรียนเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับกล้ามเนื้อขาจากนั้นก็มาฝึกซ้อม
แสบแสบ แสบคอพี่น้องเลย เหมือนแสบได้แสบ
เอาเราไว้
เป้า
นอนจังบะ
ส่วนเด็กๆที่มาฝึกซ้อมก็จะมีตั้งแต่อายุ 4-5 ขวบไปจนถึงเด็กโตและส่วนมากก็มาจากครอบครัวที่มีฐานะยากจนค่ะบางคนพ่อแม่ก็นำมาฝากให้กับปู่ย่าตายายช่วยเลี้ยงและมีความเสี่ยงสูงที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจักรีก็ต้องเข้าไปขอตัวจากผู้ปกครองให้มาฟิตซ้อมกันจริงๆจังๆค่ะเพราะเห็นแววแล้วก็มีความตั้งใจซึ่งจะทำให้น้องๆมีรายได้พิเศษจากการขึ้นชกมวยค่ะ
มาลวกปากลวกปาก กินผักได้หลาย ขาเสื้อพี่น้องเลย มาเด้อพี่น้องเลย
คือบางคนเขา คนที่ไม่มีพ่อแม่เขาจะถ้าอยู่กับยายเขาจะเอาให้ยายเขาครับ
บ่ไหวเนาะ
บางทีก็เงินเรา
ข้าวกินน้ำกัน บ่ได้มีเหือมีแฮง
เพราะว่ายายเขา900เขาก็เก็บไว้ใช้
โดยจะนำเอาหีบศพไปผูกมัดให้แน่นกับคานไม้ไผ่ซึ่งมัดกันด้วยเชือกที่ทำจากผิวของไม้ไผ่และพอมัดแน่นหนามั่นคงแล้วก็จะแห่ศพเดินไปตามพระสงฆ์ซึ่งเป็นผู้เชิญดวงวิญญาณไปยังวัด
มาพี่น้องเอ้ย กินข้าวเจ้า ข้าวเจ้ากับลาบเนาะ ว่ากินข้าวเหนียวยันง่วงพี่น้องเอ้ยครับรถ
โดยมีการจัดขบวนซึ่งประกอบด้วยคณะกลองยาวและลูกหลานก็จะร้องรำทำเพลงไปด้วยความสนุกสนานค่ะ
ป้า แม่ขออันข้าวเหนียวกระติบหนึ่ง กินกับลาบก่อนก็สิแซ่บ
ก็
นางสมปองพานิชกิติกุลลูกสาวคนที่5ของคุณทวดพบบอกว่าคุณทวดไม่เคยมีโรคภัยไข้เจ็บและเสียชีวิตในช่วงที่หลับด้วยอาการสงบซึ่งธรรมเนียมปฏิบัติของชาวบ้าน
ผม
ถ้าหากมีคนเฒ่าคนแก่เสียชีวิตหรือว่าสิ้นอายุขัยก็จะจัดพิธีแห่ศพด้วยวิธีแบบนี้แหละค่ะเมื่อก่อนก็จะมีการแห่ศพไปตามบ้านญาติหรือว่าบ้านลูกหลานเพื่อขอน้ำถ้าหากไม่มีการจัดหาน้ำให้ก็จะวนอยู่ที่บ้านนั้นจนกว่าจะได้น้ำพอได้น้ำเรียบร้อยแล้วก็เดินผ่านไปที่บ้านญาติคนอื่นๆต่อไปจนกว่าจะถึงวัดค่ะ
เกาเหลาพี่น้องเอ้ย สดร้อนๆจังบะ
ผมรีกินยังไม่ได้เลยพี่น้อง นักขโมยแต่เบิ่ง
ว่าสมัยก่อนสมัยโบราณใช่ไหมคะก็ใช้แบบนี้กันแบบนั้นแล้วแต่ว่าคือพอรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ใช่ไหมก็จะไม่ใช้กันทีนี้ลูกหลานเขาก็ไม่ยอมเพราะว่าถือว่าคุณตาอายุเยอะแล้ว แล้วก่อนหน้านี้คนอื่นๆที่ท่านได้เสียไปก่อนหน้านี้ในคนคุณเลยอ๋อเหรอไม่ได้ใช้ค่ะสมัยก่อนนู้นก็เคยใช้ค่ะแต่ว่านานมาแล้ว
เป็นได้ประทาน
ค่ะชั่วปู่ชั่วย่าแบบนี้ก็ใช้แบบว่าคือนานมาแล้ว นี่เป็นของใครอันนี้เป็นปู่มานานแบบนั้นแล้วเป็นร้อยปี อยากจะก็อยากจะใช้แบบโบราณแบบนั้นแหละ
กระเทียมเนาะ เอ้นั่นนี่
ว่าจะใช้รถแต่ว่าหลานๆก็ไม่ยอม
อะไรวัดเจ้าไหน
สำหรับการหามศพก็จะช่วยกันแบกอยู่ 12 คนค่ะแต่เนื่องจากคุณทวดมีลูกหลานเยอะทำให้ลูกหลานคอย
อยู่ใช่พี่น้องเอ้ยน่าจะอยู่แถว
พระคุณบรรพบุรุษค่ะ
สระบุรีบ่ฮอดท่านได้ฮอด
ระยะทางจากบ้านไปวัดก็ห่างกันประมาณกิโลเมตรกว่าๆถ้าหากว่าเดินไปเองก็จะใช้เวลาประมาณสัก10 นาทีค่ะแต่ในพิธีเคลื่อนศพของคุณทวดพบใช้เวลานานประมาณชั่วโมงครึ่งเลยล่ะค่ะเนื่องจากว่าลูกหลานอยากจะสนุกสนานร่วมกันนานๆเป็นการสร้างความรักสามัคคีในครอบครัวและก็ชุมชนค่ะ คุณผู้ชมคะคนไทยเราเคี้ยวหมากพลูไม่มากแล้วนะคะในปัจจุบันแต่ก็ยังมีการทำชุดหมากพลูเพื่อใช้ประกอบพิธีตามความเชื่อกันอยู่ค่ะและยิ่งในช่วงนี้กระแสเลยมาแรงค่ะคุณจุฑามาศภูมิโพก็เลยถือโอกาสนี้ไปพูดคุย กับแม่ค้าขายหมากพลูในเขตกรุงเทพมหานครค่ะ และก็พบว่าการขายหมากพลูสร้างรายได้ดีทีเดียวค่ะ มาติดตามชมกับคุณจุฑามาศกันเลยค่ะ
เรื่องไปได้
คุณผู้ชมคะชีวิตของยายจำเนียนในแต่ละวันนะคะ
เรื่องอะไร
หลังจากที่กินข้าวเช้าแล้วค่ะ ก็จะมานั่งรับลมค่ะ แล้วก็จะมาเรียงหมากเอาไว้สำหรับเคี้ยวนะคะ ตรงนี้ก็เคี้ยวได้ทั้งวันเลยค่ะ เป็นวิถีชีวิตของยายจำเนียนไปแล้วอะค่ะ
ไอลายจนแสบคอ
ไม่ว่าจะออกไปนั่งบริเวณไหนจะมีกระเป๋าหมากติดตัวไปด้วยทุกที่ กลายเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวที่ยายจำเนียนสัมมาจิตอายุ 82 ปี ชาวตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี เป็นที่รู้จักมักคุ้นของชาวบ้านที่นี่เป็นอย่างดีค่ะ ยายจำเนียนกินหมากตั้งแต่อายุประมาณ 40 ปี ตามปู่ย่าตายายจนมาถึงปัจจุบัน ยายจำเนียน
โอเค ไปพี่น้องเลย ไปก่อนครับสวัสดีครับแซ่บหลายแซ่บหลาย <laughs> ไปพี่น้องเลย อันนี้อยู่ที่ไหนนะป้า
อันนี้อยู่จอห้าค่ะ
เจ้าห้า
วังน้อยค่ะวังน้อย
วังน้อยเนาะ
จ้ะ
โอเคเพิ่งออกมาจากกรุงเทพเลยไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
อ๋อเนี่ยไปวังน้อยเลยไปหน่อย
อ๋อครับผมครับ
ประมาณ 10 กิโลอ่ะ
ครับผม สวัสดีครับกลับก่อน <laughs> ไปพี่น้องเลยเนาะ หากฮอดวังน้อยว่าซั่นพี่น้องเลย อาจจะยังอีกไกลอยู่ ไปจะฮอดอันน่ะ ขอนแก่นนี่ก็ปู้ไปยันค่ำพุ่นแหละตอนนี้ก็4 โมงแล้วพี่น้องเนาะ ไปเรื่อยๆค่อยไปขับไวบ่ได้พี่น้องเลย อันตราย เนาะ ยันง่วงนอนบุบบับวะพี่น้องเอ้ยโอ้ย เป็นอะไรอัดประตูเขาอีกเนี่ยได้ได บ่รอดละบ่ลีก็ได้ ไหวว่าบ่ไหวก็ซักยาได้ซักตูดได้
ตัวเนาะ ได้อยู่ ได้อยู่
กินยังลงมันอยากห้า บ่กินบ่
ก็เลยบ่กิน กินแล้วว่าหากจัง กินไหม
มาชิมดูได้ดูใช่ฮะ
เฮ้ย ยังไม่ติดปาก
มา ไปแล้ว หนักหน่วง
หนักอยู่
หมูเป็นไรน้องหมู อะไรนั่นบ่ เอาไว้ก็บอกแล้วกินยา
อืม
อีกบ่บ่ลี
เอาเอายามาไปเองช่วงไหนครับ โอ้ผม กินอันนั้นพริกกับมันกระเทียมกินโอ้ย เลือดแตกคักมันยัง
แต่อยู่แต่มันมีเชื้อมันอยู่มันก็บ่เซาง่าย
บ่เศร้า ข่อยเชื่อมันทับสองข้างเลยเดี๋ยวนี้น่ะ
<laughs> เชื้อใหญ่เชื้อน้อยบ่
เชื่อใหญ่กับเชื่อน้อยมันหนีบ่รอดเดี๋ยวนี้น่ะมันทับเข้าสองข้างอยู่เดี๋ยวนี้นะ มันดีบ่พ้นน่ะ ทางนี้ก็แฮงทางนี้ก็แฮงเนาะ มันได้สิรอดข่อย ข่อยก็ว่าข่อยสิรอดเด้อเอาไปมา บ่รอดวันนี้นะ
แต่เจ้ารอดดิคืองึดดี ว่าเก่งเฮงนะภูมิต้านทานนี่แบบสุดยอดเลยนะ น้องเอ้ย
บ่รอดหรอก
เอาเพราะว่าเฮา ไปใช้มาใช้ก็กินน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ
แม่ รถคันเดียว
กิน อยู่รถคันเดียวกินข้าวกินน้ำ
ไป ไป
กินน้ำกัน
ไป เอานอนอีเจ้านะ เออเจ้าก็ไปนะแม่นี่ ไปนะแม่ไป
หนักหน่วง
เนาะ
โอ
เจ้าก็ไปเด้นี่สองคนหุ่มเลยข่อยผู้เดียว
้ เชื้อโรค
เชื้อโรคนั่นเลย โอ้โห เอาอยู่คนละข้างคันนี่ เฮ้เนาะ ไปบ่โอ้โห ไปสิเนาะ ก็คลินิกไอ้ใจกัน
ซักก้นแล้วเนาะ
เจาะ ซักจุบคนละเข็มกันนั่นแหละ มีแต่ว่าไวๆเนาะหักแต่ว่าเลาะเรือ แต่ละคน
ไปไม่จะไปหาซักยาท่านแหละพี่น้องเอ้ย
โดย ก็คลินิกไอ้ใจกันจอดเลย ใส่ก้นจักบาทพี่น้องไอ้ใจกันนั่น
ไปพี่น้องเดินทางกันมาเตียงนะก็ใครนี่ จังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะโอ้กินเพอสดร้อนๆดีขึ้นจังหน่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่กับคืนก่อนนะตายเนาะ คือบ่ไหวพี่น้องเอ้ยมันหนักหัว
แม่หนักหัวอาการหนักหัว
หนักหัวแล้วปวดเบิดกระตุนกระโตนี่แบบ ติงบ่ได้เลยนะพี่น้องเอ้ยว่าง่ายนี่ก็ได้ เนาะ ครับไปซักก้นเมื่อวานนี่ใครเนี่ยพี่น้องเอ้ย หมอเพิ่นซักยาให้ครับวางยามาให้กิน
เพราะว่าตัวฉีดมันสิไวกว่า
ช่วงนี้ ຢາມັນແຮງເນາະ.
ແມ່ນ ຊິໄວກວ່າ.
ຕື່ນມາກັບເຮົານອນເຕັມອີ່ມຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ນອນເຕັມອີ່ມ ຕື່ນມາກໍໄຄແດ່. ແຕ່ກ່ອນນະ ບໍ່ ໝວກກໍບໍ່ໄດ້ນອນຈັກຫຍັງ ອະນຶງອະນືດພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜັກໜ່ວງຢູ່ເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຕຽງຂໍໂຕຂັບລົດເດີນທາງກ່ອນບັດນີ້ ແລ້ວຈັ່ງວ່າກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຮອດໃສກໍດຽວບ່າວຕຽງຊິອັບເດດໃຫ້ເບິ່ງເປັນໄລຍະເປັນໄລຍະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄປຮອດໃສມື້ນີ້ກະ ບໍ່ໄຫວກໍຊິພັກກ່ອນ ໜ້າຈະບໍ່ຮອດເລີຍ ມຸກດາຫານນີ້ບໍ່ຮອດແນ່ນອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕອນນີ້ກໍ 4 ໂມງແລ້ວ 4 ໂມງນີ້ຍັງບໍ່ໄປຮອດໃສ ຍັງຢູ່ພີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຢູ່ໃສມື້ກີ້?
ຢູ່ວັງນ້ອຍ.
ວັງນ້ອຍ ວັງນ້ອຍ.
ແມ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຢື້ອງໆອອກຊິໄປສະລະບູລີຫັ້ນແຫຼະ. ແຕ່ມັນກໍຍັງໄກແຮງນະພີ່ນ້ອງ ຍັງໄກ ໄກແຮງເນາະ ຍັງ 500 ປາຍ ຄື 600 600 ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອຊິຮອດ ບໍ່ຮອດແນ່ນອນ ຕ້ອງຫາພັກກ່ອນເນາະ. ເອົາ ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຕຽງຂໍຕົວຂັບລົດກ່ອນ ມື້ນີ້ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ທີ່ເປັນຫ່ວງເປັນໃຍທັງບ່າວຕຽງ ແລະ ທີມງານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງບ່າວຕຽງກໍຂໍຕົວເດີນທາງກັບກ່ອນ ກໍບໍ່ໄດ້ໄປທົ່ວໄປເຖິງຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. FC ຫຼາຍຄູ່ຫຼາຍຄົນກໍໂທຕາມທະນັ່ນຫວັ່ນໄຫວຢູ່ ຢາກໄປລ້ຽງເຂົ້າລ້ຽງນ້ຳ ແລ້ວກໍຢາກພາໄປຫັ້ນໄປນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປ ໂອ້ ຫຼາຍຢ່າງຫຼາຍແນວ ແຕ່ວ່າຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆ ໄປບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວຕຽງກັບທີມງານກໍມາອີກລາກທັກເທື່ອ ວ່າຊິແວະໄປຟິວເຈີລັງສິດ ໄປໝ່ອງເກົ່າ ຢ້ຽມຢາມເຈົ້ານາຍເກົ່ານີ້ກໍບໍ່ໄດ້ໄປຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາກໍບໍ່ໄດ້ໄປໃສເລີຍ ສາມຄືນເນາະ ນອນຢ່າງດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆ ມາຮອບນີ້ກໍບໍ່ສົມບູນແບບປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ບ່າວຕຽງຂໍຕົວເດີນທາງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງ ທີ່ເປັນຫ່ວງເປັນໃຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປກ່ອນແລ້ວ ສະບາຍດີນ້ອງໂມ. ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຽງກໍຊິບໍ່ມີແລ້ວ ນ້ອງໂມກໍໄດ້
ເລີ່ມມາແລ້ວ.